จะชวนลูกชายกินข้าวหน่อย มาโกโตะคุง ทานข้าวไหม กินข้าวไหม ไอ้กางเกงดีดิโอ้โหเป็นลูกเลยเย็ดเป็ดเสียของจริงเลยมึงเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรได้ไง
ไม่อันนี้มันคือเรื่องเดียวกัน
เรื่องอะไรกัน
งานนี้
กินข้าวไหม
กิน
กินข้าวโกตองไหม
กิน
นี่โกตองซื้อนี่มาฝาก
เอออันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยเนี่ยกินกับข้าวอีก
เดี๋ยวนี่เกลี่ยข้าวนะ
เออกิน
เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยเกลี่ยข้าวเอกคุงว่าอร่อย
ครับผม
อร่อยไหม
อร่อยพี่
อร่อยไปนั่งเลยบัง
เหมือนของนก
ทานตะวันอร่อยมาก
แม่กินข้าวกินไหม
ผมไม่ผอม
กินข้าวกินไหม
มานั่ง
นั่งนั่ง อ่ะ รบกวนตากล้องมานิดหนึ่งครับ อันนี้ตากล้องผมรูปหล่อทุกคน
อือฮึ
นี่
ตั้งแต่ทำงาน
เดี๋ยวนี่เกลี่ยข้าวนะ
เชื่อผมดิ ผม
ครับเดี๋ยว มากินข้าวกัน
ที่เขาเมียมันน้อยหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวเอานี่เกลี่ยข้าวนะ
ครับผม
กินได้ใช่ไหม
เมล็ดเนี่ย
เอาแค่ไหนพอ
เอาไว้ใส่แก้วมันก็ได้พี่
ไม่ได้ดิใส่แก้วไว้แล้ว
ก็ใส่
นี่ใส่แก้วเอาแค่ไหนเอามือมา
ใส่หน่อยเดียว ก็ไม่ต้องเยอะมากหรอกถ้าสองหยิบมือ
พอยังสองหยิบมือพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
ไม่ใช่ไม่หน่อยดิ
ฮะ
หนอนเนี่ยอร่อยที่เอายาวๆหน่อยดิหน่อย
จะกินเยอะจะกินกัน
พอแล้วขาดเยอะอีกสักหน่อยนึงครับผมแค่นั้นแหละ
ไปอ่ะ โอ้ยข้าวใครอ่ะ
อย่าไปให้มันกินเยอะมันกินมันถึงเลย
เหรอ โอ้ยนี่ข้าวหมูแดง
จริงๆมันกินหมดถุงเลย
เอานี่ ข้าวหมูแดง
อืมอร่อยครับผม
โอ้ยน่ากินจังเลย
มันเอาอะไรมาให้กินด้วยเฟิร์น
ฮะ
ที่มันบอก
ขอบคุณ น่ากินจังเลยข้าวหมูแดง
ไอ้ปอนบอกไม่ใช่แล้วมันเป็นเม็ดทานตะวันสายพันธุ์สวีเดนนะเว้ย้
เนี่ย ซื อมาให้นกไอ้นี่เขาจะกินนะฮะ
ไม่ใช่ ที่ให้นกกินเนี่ยใช่
น่าขอบคุณครับ
แต่เม็ดทานตะวันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยัง ทำไงขอบคุณทำไง
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมช็อตผมต้องโดน
อะไรของเอ๊ะกินข้าวนี่
ผมไม่เข้าใจหรอก
ข้าวหมูแดงโอ้ยน่ากินเว้ย
ไม่มันฟังผมเนี่ยมันเป็นเม็ดทานตะวันที่ผมได้เล่านะให้นกสีเขียวกินสายพันธุ์สวีเดนออกขาวๆเม็ดทานตะวันจริง
สายพันธุ์อะไร
เม็ดทานตะวันสายพันธุ์สวีเดน
ขอบคุณครับแม่ อ้าวไอ้ควายดอง
อืม
อ้าว ไอ้ควายดองมีคนเขามาแจกกินไปก่อน น้ำมะนาวดองอ่ะกินซะ
คือ ผมอะครับเม็ดทานตะวันเนี่ยเราใครให้เขาเนี่ย
นี่กินข้าว
คามือแหละ เออ
โอ้ยนี่กี่โมงอะ
นั่นแหละ มันรวยเกินรู้ป่ะ
ไม่รู้เหมือน
ยาอะไรอะ เม็ดทานตะวันจริงๆอะ
ตอนนี้บ่าย 2อันนี้คือข้าวเที่ยง
ไอ้เฟิร์นมันมาคล้ายๆว่ามันมาโปรยไว้อะแล้วมันก็ไป
กินเถอะอย่าพูดมาก
ดีแล้วล่ะ ไอ้เฟิร์นอันตราย
ไปไหนอะ
กินข้าวเด็ก
อย่าไปไกลมากเด้เดี๋ยวมันจะหลุดเฟรมกล้องโอ้
ไม่พี่ระวังเถอะมดแดง
ทำไมนั่งใกล้ไม่ได้
ไม่ผมจะคลุกไว้ดิ สูตรนี้อร่อย
มีปัญหาตลอดนะผู้ชายคนนี้
กลัวเขาจะปัญหาเยอะกว่าทางผมถาม
ไม่ต้องกลัวใครหรอกหัดกลัวตัวเองบ้าง
มันไม่กลัวอะไรเลยถาม
ไหนชิมน้ำดิชิมน้ำก่อน
ฟัง
น้ำ
ผมกลัวแล้วไม่ได้ป้องกันตัว
น้ำมะนาวดอง
มะนาวดองเหรอ
มากกว่า เข้าใจผมพูดป่ะ มันหนังสือกางเกง No Fear มันสอนว่าไม่ให้กลัวอะไรเลยอีเหี้ยโนฟีกับอินจูรี่ แล้วพี่จะเข้าใจ
มะนาวดอง ไม่ต้องกินดิ อ่ะ น้ำมะนาวดองเหมือน
ไม่คือว่าคนอังกฤษนะ
อันนี้ลองกินดูลองกินดู ลองกินดูก่อนน้ำมะนาวดองอ่ะ
มันต้อง
ของเขามาแจกกินดูก่อนลองกินดูก่อนดิเพิ่งกินข้าว
ฮะ
ลองกินน้ำดูก่อน
ไม่ผมชิมดูก่อนพี่ผมยังไม่ได้ชิมอะไรเลย
เรื่องมากเดี๋ยวนี้สั่งไม่ค่อยได้นะ
รู้ว่าโกตองรู้เปล่า
รู้ก็ต้องรู้
แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร
ไหน
ไม่ผมไม่อยากให้ใครมองผมเป็นลูกชายเฮียผมจะอยู่คน
ออกหรือยัง
อยู่เฉยๆดิโหยปัด
เดียว ฉีดยาให้มันแล้ว
ข้างไหนวะข้างนี้ฮะ โอเค เอาออกไปแล้วไม่มีแล้วออกไปแล้ว
ใช่ไหม
อย่าเอาแดกไปใส่อีกนะอ่ะส่งเขาถามหน่อย
อย่าไปคุยกับพวกนั้นเลย อร่อยครับผมไม่ใช่
อร่อย
อร่อยครับเนี่ยผมให้แล้วนะเครื่องเนี้ย
อร่อยใช่ไหม
เออครับผม
อ่ะ เป็นไงรสชาติ
อร่อยครับเจ๊นิชาป่ะ
นิชาไหนอ่ะ
เจ๊นิชาเนี่ย
ไม่ใช่
อร่อย
นิชาอร่อยนะเขาบอกนิชาอร่อย นิชาอะไรไม่ได้เขียนชื่อใครเลย
มันไม่ใช่นิชา โอเค
เขาท่าไหมน้ำเขาท่าไหม
อ่า
ไอ้น้ำเขาท่าน้ำเขาท่า
เหมือนใน In the End สงครามเกาหลีใต้มัน
อร่อยไหมน้ำเขาท่ารสชาติดี
กินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยไอ้นี่มันกินกับข้าวได้ที่ไหนเล่า
ก็ให้ผมตั้งสติ เดี๋ยวเนี่ยผมมาช้ากว่าเพื่อนแต่ดีแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
จะต้องเลอะเทอะตลอดคนเดียววุ่นวายไปหมด
เรื่อง เชื่อใจมีนะ
ช่วงหน้าฝนน่ะ ช่วงหน้าฝนเขาจะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ แบบซึมๆ
ลองไปดูนี่
เพราะอะไรป่ะเพราะมันเดิน alert ไม่ได้ไง
อืม
มันเดิน alert ไม่ได้ฝนมันตกไง
โอตองเคยดูเรื่องนั้นป่ะ ตามคอปเคยดู
มันเดิน alert ไม่ได้แต่ถ้า ให้ไปหน้าบ้านนะไม่ได้เลยเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำหน้าบ้านไปเล่นขี้ลงขี้เลนไอ้นี่แปลกคนชอบนอนกับพื้น
เรื่องไทม์คอป ไม่ใช่ เรื่อง Timecop โดยเฉพาะแวนแดมโอตองเคยดูป่ะถามจริง
ไม่เคยดู
ออกประตูตะเกียบนั้นเลย ลากข้ามศตวรรษเลย จริงๆ เพราะแวนแดม Timecop อ่ะ เดี๋ยวเชิญให้เขาดูเลย
อาบน้ำปุ๊บสกปรกปั๊บ
Timecop เป็นพิมพ์เข้าไปดูได้
ขอให้นอนดีก็ชอบไปนอนตากแดด เนี่ย
ไทม์คอปอ่ะ
เวลาที่เขาไม่สบายนะเขาจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าเขาไม่สบาย
ไม่ใช่ดูแล้ว
นอกจากเขาคุยกับเราเนี่ยแล้วโดนตัวเราเนี่ย บางทีตัวร้อนสะดุ้งนะเราเนี่ยสะดุ้งเลย บอกเขาว่าเอกคุงไม่สบายบอกไม่เป็นไร ต้องบังคับให้ขึ้นไปนอนอ่ะเอายาให้กิน
อืม อะไรนะ เนี่ย
คนแบบนี้นะ
มันวางกับดัก
พูดได้หมด รู้ทุกเรื่องพูดได้ทุกเรื่องรู้ไปหมดทุกเรื่อง
ไม่มีใครรู้หมดหรอก
แต่ไม่รู้เรื่องตัวเอง พูดไม่ได้ว่าตัวเองไม่สบาย
คือไม่มีใครรู้หมดหรอกเนี่ยพวกนี้
บางทีคุยอย่างเงี้ยโดนตัวเงี้ยโอ้โหตัวร้อนจี๋ปะดุ้งอ่ะ
ไม่ใช่ มันก็เหมือนจะถูกแบบมันพฤติกรรม
แต่ไม่รู้จักพูดนะว่าตัวเองไม่สบายตัวเองเวียนหัวตัวเองปวดหัวบอกอย่างเดียวว่าไม่เป็นไร
มันคล้ายๆว่าอะไร
แต่เรื่องอื่นนี่รู้ทุกเรื่องรู้ยันดาวอังคารอ่ะรู้ยันนอกโลกอ่ะ
ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยผมไม่รู้
รู้ยันดาวยูเรนัสอ่ะ
มันรู้เรื่องต่างดาวมากเกินไปว่ะจริงๆโกต๋องบอกผมขอเอาออกก่อนอันนี้อันตราย
ข้าว
มันติดไว้แล้วเนี่ยแต่ใครไม่รู้ไง
สารพัดสารเพจะหาทำหาแกะหาแงะ
ไอ้ผมไม่รู้
เฮ้ยกินข้าวก่อน
เดี๋ยวติดไว้ก่อนดิผมขอเวลานอกประชุมไง คือทางกรมหนึ่งต้องการเวลาเนี่ยขอเวลานอกไม่ได้เหรอ
เอ้า น้ำนี่อร่อยจริงเลยมัน แปลกๆแต่มันเป็นแบบ
ขอเวลานอกไม่ได้เหรอเนี่ยขอถูกต้องแล้วเดี๋ยวถูกแล้ว
กินข้าวยังไม่หยุดพูดเลย
เวลาเมา
เมาเวลาเมา
อืม
ก็ว่าไอ้เฮี้ยนั่นมันเอาไปแว่นน่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกแว่นตัวเองไม่รู้จักรักษา แว่นใหม่ให้ไปก็หายแล้วเห็นไหมใครเห็นแว่นมันบ้างสีส้มอ่ะ
ไม่เห็น
แว่นแวนสีส้มอ่ะ
เอาไปทิ้งไหนแล้วไม่รู้
แว่นไหนแว่น
หายแล้ว
หายไปแล้ว คราวนี้อีกเดือนหนึ่งค่อยเอานะ
เออ
ต้มหูแว่นอะไรพวกนี้
จะอยู่ให้โง่จริงเหรอ
จะอยู่ให้โง่
ผมอยู่นะ
ทุกวันนี้อยู่ที่นี่โง่เหรอ ฮะ
ถ้าผมก็คุยกับพี่เนี่ยว่าจะอยู่ให้โง่จริงเหรอ
เป็นครับ
ไม่ใช่ว่า ผมก็อยู่ตรงเนี้ยผมจะออกไปข้างนอกให้โง่เหรอ
เอกโคมันเป็นคนที่พูดเสียงเบามากนะแต่ถ้าอารมณ์มานี่มันจะแบบ
ผมอยู่ตรงนี้แหละสบายใจผมจะบอกให้
ตะโกน อยู่ที่นี่สบายใจไหม
ผมอยู่หลังประตูนั้นน่ะสบายใจ
เขาว่าเขาอยู่ในรีสอร์ทเขาสบายใจ
ถ้าไปทำงานเนี่ยพักบงกฎ
มันเหมือนเป็นส่วนตัวจะมีแบบ
อืม
ต้นไม้บางอะไรเนี้ยจะมีลุมหมบเอ้ยยังไม่มีลุมหมบ
ว่าขับรถลำบากนะ
มีหลบมุม
บอกว่าขับรถอยู่บนท้องถนนลำบากนะ
<laughs> มีมุมหลบ
โกต๋อง
เอาไม่นี่มันอยู่กับต๋องลำบากเหรอ
ขับรถทางตรงใช้ได้นะ แต่ของผมจะไม่ขับมอเตอร์ไซค์
ไม่ทุกวันนี้อยู่กับต๋องลำบากเหรอไปอยู่ที่อื่นไหม
ไป
ไปไหมพรุ่งนี้เก็บเสื้อผ้าไปเลยนะป๊อปปี้พรุ่งนี้เก็บเสื้อผ้าไปเลยไปอยู่ที่อื่นเลยนะแล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีกนะ
เที่ยว เออ ไม่กลับแล้ว
เออดี
ที่นี่มันเป็นนรก
ไม่กลับแล้วด้วย
กลับบ้านเปล่า
กลับบ้านเปล่าเดี๋ยวให้ไปส่ง
กลับตามที่บอกกับเขาอะ
บ้านอยู่ที่ไหน
ก็ผมจะไปกลับอังกฤษเนี่ยผมก็รอเขาอยู่เนี่ย
อยู่อังกฤษ
บ้านอยู่อังกฤษโอ้ยบ้านอยู่รอใคร
ไม่ถาม นี่ดูดิ 5X เดี๋ยวเขาจะมารับนะที่ชลบุรี
จะกลับบ้านไหมเดี๋ยวป๊อปปี้ส่ง
บอกเรื่องเอกสารนะผม
กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม
<laughs> พอแม่มารับวิ่งหนี
กลับดิกลับที่
เดี๋ยวได้โทรบอกให้พ่อให้แม่มารับ
มันไม่มีตัวตนหรอกพ่อแม่คนนั้นน่ะ
จะได้เดี๋ยวโทรบอกพ่อแม่มารับกลับไหม
ไม่กลับ
อ้าว
อ้าว
เอาไงแน่
ก็ผมไม่ที่ผมจะอยู่ของผมตรงนั้นตรงบ้านตรงนั้นคนเดียว
แล้วเมื่อกี้บอกอยากกลับบ้าน
ที่อังกฤษแต่ผมจะอยู่คนเดียว
อยู่ที่นี่ไม่ใช่อังกฤษ
ไม่ใช่ว่าผมจะอยู่คนเดียวอะไร
จะกลับบ้านไหม
กลับอังกฤษนั่นแหละ
ป๊อปปี้เดี๋ยวไปส่ง
ก็ใช่ดิผมจะกลับ
บ้านอยู่ไหน
ไม่มันต้องไปขึ้นที่เรา
บ้านอยู่ไหน
อยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
อยู่ที่นี่ไม่ได้จะอยู่ที่ไหน
ไปชลบุรีอะไร
ถ้าที่นี่อยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้ว
จุด center point ชลบุรีเนี่ยเชื่อผม
ฮะ
กินข้าวก่อนแล้วดี แล้วต้องไปแวะตาม
บอกลาตีก่อนนะบอกอ่ะเนี่ยบอกไปเดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ
ขอผมกินข้าวก่อน
ขอกินข้าวก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
ฝากแชร์ช่อง
เคยมาแล้วเพิ่งกลับไปไม่ถึง ครึ่งเดือนยังไม่ถึงแล้วมั้ง
ฝาก
เหรอ
ช่องใคร
ไม่รู้ครับ
ฝากติดตามช่องโกต๋องชีวิตพี่
เพิ่งตื่นครับ
โกต๋องอะไร
โกต๋องชีวิตพี่ชอบเดินทางที่ครับ
ชื่อจริงชื่อจริง
สีผ้าพันฉิมอ่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ
สีผ้าฉิมอ่ะ